เนื่องจากพระอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสที่มีอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้พระองค์ต้องตัดสินพระทัยอย่างเจ็บปวด ที่ต้องปฏิเสธการเดินทางไปแอฟริกาในต้นเดือนกรกฎาคม พระอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของสมเด็จพระสันตะปาปาทำให้พระองค์ไม่สามารถเดินเป็นประจำได้ ทุกวันพุธในการเข้าเฝ้าทั่วไป สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงใช้เวลาเกือบ 5 นาทีในการเดินเพียงไม่กี่เมตร จากเก้าอี้ไปยังรถโป๊ปโมบิล อย่างไรก็ตามการเสด็จเยือนแคนาดา ระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 กรกฎาคมที่จะเกิดขึ้น สำนักวาติกันเผยแพร่กำหนดการสำหรับการเดินทาง ซึ่งรวมถึง 4 บทเทศน์ การกล่าวสุนทรพจน์ หรือคำปราศัย 5 แบบ ทั้งนี้สมเด็จพระสันตะปาปาจะเสด็จเยือนคิวเบกและแอดมอนตัน รวมถึงอีก2แห่งใกล้แอดมอนตัน แม้ว่าพระองค์จะทรงเคลื่อนไหวไม่ถนัด แต่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสก็ตรัสแก่พระสังฆราชแห่งบราซิลว่า ความคิดที่พระองค์จะทรงลาออกจากตำแหน่งนั้นออกจะเป็นเรื่องที่เกินจริง มองซินยอโรกวาโรชิก พระสังฆราชสังฆมณฑลปอร์โตเวลโย บราซิลกล่าวว่า เมื่อพ่อถามถึงสุขภาพของพระองค์ว่าเป็นอย่างไร พระองค์ตรัสตอบว่า เพราะอายุของพระองค์ แพทย์จึงแนะนำวิธีการรักษาโดยไม่ควรผ่าตัด และนั่นคือเหตุผลที่พระองค์ต้องทำกายภาพบำบัด มีการลือกันอย่างมากตามสื่อต่างๆ ว่าพระองค์จะลาออกจากตำแหน่ง พระองค์ตรัสเรื่องนี้ว่า พ่อจำไม่ได้ว่าพูดแบบนั้น พ่อไม่ได้คิดเลย พ่ออยากดำเนินชีวิตตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายจนจบวาระ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงพบกับพระสังฆราชชาวบราซิล ในระหว่างการเข้าร่วมประชุมพระสังฆราชที่จัดขึ้นณกรุงโรมในปีนี้